สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับมีรถสวยๆสภาพดีๆนะครับ ผมมานำเสนอนะครับ ราคาแค่หลักหมื่นนะครับ ข้างหน้าของเรานะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับเป็นรถยอดนิยมในตำนานเลยก็ว่าได้นะครับผมสภาพคันนี้ดีสวยมากๆนะครับผม ข้างหน้าของเรานะครับเป็น Toyota Corolla นะครับ สามห่วงนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้นะครับ เจ้าของรถ มือเดียวเลยนะครับ สวยมากๆนะครับผม ถ้าเทียบกับรถรุ่นปีเดียวกันนะครับ ถือว่าสภาพนี้หายากมากนะครับ ราคาแค่หลักหมื่นนะครับ จะซื้อใช้หรือเก็บสะสมนะครับ ก็ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ คันนี้นะครับใช้งานได้ ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับ ดีสภาพตัวรถก็ถือว่าเดิมนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำรับประกันได้นะครับ หายากแล้วนะครับรถ รถโฉมนี้นะครับ สภาพแบบนี้นะฮะ ครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้ สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะฮะ สีนะครับ บางท่านก็อาจจะเป็นแฟนแฟนคลับนะครับ รุ่นนี้นะครับผม ครับ ก็อยากให้ดูคันนี้นะครับ สวยเลยครับผม คันนี้นะครับขับมาจากกรุงเทพนะครับ กรุงเทพขอนแก่นก็ ห้าร้อยกิโลนะครับ ก็ถือว่า วิ่งดีมากนะครับ ครับ รถปีหนึ่งเก้าเก้าห้านะครับ ยี่สิบเจ็ดปีนะครับ ครับ เดี๋ยวผมพามาชมภายในนะครับ ภายในสะอาดดูดีมากนะครับ เจ้าของเดิมนะครับเป็น คุณตานะครับ ครับ สภาพดูแลรักษารถได้ดีมากนะฮะเดี๋ยวผมพา คันนี้กระจกไฟฟ้าสีบานนะครับ กระจกข้างก็ปรับปรับพับไฟฟ้านะครับ ยังทำงานได้ ดีนะครับผมเดี๋ยวดูดูน็อตนะฮะ น็อตต่างๆนะครับ เดิมนะฮะ มีรอยถอดนะ คันนี้ไม่เดี๋ยวดูดูไมล์กันนะสองแสนนะฮะ ครับ คือไม่มีตกแต่งดัดแปลงเพิ่มเติมนะฮะ มีแค่เปลี่ยน เครื่องเล่นนะฮะ ดูดีมากนะเอามาดูฝั่งนี้นะฮะ รุ่นนี้อ่าเขา ทางโชว์รูมน่าจะแถม พ่นสนิมมาให้ด้วยนะฮะอันนี้ จากโรงงานนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูท้าย ดูหน้านะฮะครับ ภายในดูดีเลยนะฮะ ใช้น้อยมากนะครับรถยี่สิบกว่าปีแต่ใช้แค่สองแสนไม่แท้นะครับรับประกันได้นะครับ อันนี้เบาะหลังพิเศษคือพับเบาะได้นะครับ พับเบาะได้ด้วยนะครับ ฝั่งนู้นก็พับได้นะครับผม ครับพับเบาะได้ เป็นน่าจะเป็นตัวตัวท็อปนะครับตัวนี้ ปีเก้าห้านะครับ อ่าแม็กเดิมนะครับฝาครอบไผ่นะแม็กเดิมขอบสิบสี่นะครับ ยางเป็นยางมิชลินเลยนะครับดอกเยอะมากนะครับดูครับ ดอกเยอะมากๆนะครับ ปียางก็ปีสิบเก้านะครับแต่ดอกลึกมากครับใช้ได้อีกยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูมิตัวถังก็จะมีรอยเบียดมาเล็กน้อยนะครับครับ อันนี้ให้ดูสดๆเลยนะครับ รถไม่มีการดัดแปลงนะครับ ท้ายเดิมนะครับเดี๋ยวดูท้ายนะครับ ท้ายเดิม ครับ ต่างๆเดิมฮะเนี่ย คือรุ่นนี้ก็สภาพแบบนี้ก็ถือว่าหายากนะครับ หายากนะครับรถปีเก่า รุ่นนี้ก็เป็นรถยอดนิยมนะครับเครื่องเกียร์ต่างๆช่วงล่างต่างๆเขา เขาทำมาทนทานมากนะครับ ไอ้นี่ครับพ่นกันสนิมมาจากโรงงานนะครับ ครับ ดูครับขนาดแผ่นแผ่นแผ่นไม้อัดตรงนี้ยังยังสภาพดีนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะหมุน รุ่นเดิมก็จะหมุนหมุนล้อนะฮะ ครับสภาพดีไม่มีรถติดแก๊สนะครับเรื่องเรื่องแก๊สรับประกันเลยนะครับไม่ไม่มีติดแก๊สแน่นอนนะครับเนี่ย สภาพดูดีมากเลยนะครับ รถปีเก่านะครับ อ่าถ้าเป็นใครที่เป็นคอ อ่า สามห่วงนะครับ สาวกสามห่วงครับซื้อเก็บไว้เลยนะครับผม ต่อไปจะไม่มีแล้วสภาพแบบนี้นะครับ ครับหนึ่งในร้อยก็ว่าได้นะครับนี่ เป็นรถที่ใช้งานคุ้มค่ามากนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างทนมากๆคันนี้ อ่า เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาพาชมด้านหน้านะครับ ก่อนที่จะเราจะสตาร์ทเครื่องนะครับ ครับฝากระโปรงเดิมนะครับดูห้องเครื่องนะครับสวยเลยนะครับเดิมมากนะครับ ดูคานหน้านะครับ คานหน้าเดิมนะครับ ครับหม้อน้ำก็ ดูแลเป็นอย่างดีนะครับเปลี่ยน เปลี่ยนถ่าย ล้างหม้อน้ำเป็นอย่างใหม่ๆอยู่ ไม่มีรอยเยิ้มเลยนะครับคันนี้ข้างล่าง ครับนี่สายพานก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ คุณตาเขาดูแลรถได้ดีมากนะครับ ครับ เนี่ยฮะสวยไหมสวยไหมครับผม สวยเลยนะครับเกียร์ อ่ะดู ภาษีก็เดือนกันยานะครับปีหกหกเลยนะครับ ครับ ภาพนี้หายากเลยนะฮะ ผมเน้น เน้นมากคันนี้ เพราะไม่ค่อยมีนะฮะสภาพแบบนี้ ครับคู่มือการใช้งานต่างๆก็ยังก็ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพา มาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ โอ้โหเครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องเงียบเดินเรียบมากนะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ โอเคเลยนะฮะคันนี้ราคา ย่อมเยามาก เดี๋ยวพามาลองกระจกก่อนนะครับ ครับ อ่ะอย่างทำงานนะครับ <laughs> ทนมากจริงนะครับรุ่นนี้ ครับทนมาก กระจกยังทำงานนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูฝั่งนะ อ่ะโอเคนะฮะ ทนดีนะฮะ เครื่องนิ่งนะครับ ผมคิดว่า ซื้อไปก็ใช้ได้เลยนะฮะคันนี้ เจ้าของดูแลรถมาเป็นอย่างดีเดี๋ยวมาดูข้างหน้าก่อนนะครับ ครับ ดูนะครับ ดีนะ เดี๋ยวคำฝากระปุกปิดฝากระโปรงนะครับ สำหรับใครที่ สนใจนะครับผมรถ ราคาหลักหมื่นแต่ได้สมรรถนะ ดีนะครับผมออปชั่นต่างๆก็ทำงานปกตินะครับ คันนี้ถ้าจะพูดกันตรงๆนะครับในความรู้สึกนะครับ ราคาหลักหมื่นแต่ก็ ขับเทียบเท่ากับรถราคาหลักแสนครับ ยังขับได้ดีครับเทียบเท่ากับรถราคาหลักแสนได้เลยนะครับคันนี้ครับ ที่สำคัญครับสภาพนี้หายากมากนะครับผมใครที่สนใจก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะครับผม วันนี้ผมก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ